สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หน่องจะพาทำก๋วยจั๊บนะคะน้ำข้นแบบง่ายๆนะคะ คือ ไม่ได้มาปรุงน้ำเอ่อเขาเรียกว่าน้ำก๋วยจั๊บนะคะน้ำข้นนะแต่วันนี้จะมาแนะนำเลยแต่ว่าเดี๋ยวน้องลงสูตรไว้ให้ว่าใส่อะไรบ้าง นี่นะคะน้ำก๋วยจั๊บนะคะ น้ำก๋วยจั๊บวันนี้ ที่หน่องทำหน่องก็เอาน้ำที่เหลือมาจากต้มหมูสามชั้นที่เราทำหมูกรอบนะคะ แล้วก็ เอ่อ เส้นก๋วยจั๊บที่เพื่อนๆต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะอเมริกาอาจจะหาไม่เจอนะคะเขาจะเขียนไว้แบบนี้นะคะก็จะเขียนว่า rice นะคะ fake นะคะ fake ก็ ถ้าเจอบางร้านหน้าตาแบบนี้ก็กระโดดเข้าใส่ได้เลยนะคะว่าเนี่ยเส้นก๋วยจั๊บแต่มันเป็นเส้นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยบางๆนะ จะไม่หนามาก ทีนี้เอ่อตัวเส้นก๋วยจั๊บเวลาเราต้มแล้วนะคะ วันนี้หน่องจะลองสูตรใส่แป้งมันนะคะ กับเอ่อ แป้งมันสำปะหลังของไทยนะคะกับ แป้งมันฮ่องกงที่เขาเรียกกันแป้งมันฮ่องกงแต่จริงๆแล้วแพ็กเกจมันก็จะเขียนว่า potato นะคะ starch ก็คือ มันก็มาจากมันฝรั่งนะคะดูหน้าตาหน้าถุงเขานะคะแต่ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเขาก็จะเขียนว่าแป้งมันฮ่องกงนะคะเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะคะส่วนเครื่องปรุงอื่นๆนะคะที่เราใช้ก็จะมี หนังหมูนะคะต้มที่หน่องกินนะคือเครื่องในเนี่ยอาจจะหาได้ไม่ครบเหมือนประเทศไทยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเพาะหมูนะคะที่เราต้มแล้วแช่แข็งไว้นะคะนี่ลิ้นหมูค่ะเพิ่งต้มสดๆร้อนๆเมื่อวานแล้วก็ แช่แช่แข็งเอาไว้นะคะแล้วเอาออกมาละลาย ตับหมูนะคะขาดไม่ได้หน่องก็จะมีเป็นแพ็คนะคะใส่ถุงแบบเนี้ย ก็จะกินได้ประมาณสองมื้อหน่องก็จับแช่แข็งอันนี้ต้มแบบกึ่งๆสุกนะคะไม่ยังไม่ต้มให้เขาแข็งมากนะคะ ไข่นะไข่ต้มเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไปในน้ำเนี่ยค่ะน้ำปรุงของเขานะคะเลือดหมูนะคะ เลือดหมูนะคะต้องบอกให้ฟังว่าเก็บไว้เป็นเดือนแล้วนะหน่องก็ต้มเลือดหมูแล้วเราก็แช่น้ำนะคะแล้วแช่เย็นนะคะไม่แช่แข็งนะ ใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็หมูกรอบนะคะที่เราทำกันเมื่อวันก่อน เดี๋ยวพอเราจะกินเราจะไปรีดน้ำมันออกจากหมูนะคะที่เตาอบนะคะเราก็หั่นตามชิ้นขนาดที่เราต้องการนะคะ ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกว่าหน่องก็เพิ่งทำ เลือดหมูต้มนะคะ <laughs> ก็เก็บเอาไว้สต็อกไว้เลยค่ะทีเนี้ยก๋วยจั๊บมันก็จะง่ายเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้าเรามีน้ำปรุงแบบนี้ไว้แล้วนะคะแบบนี้นะคะ ต้มแล้วปรุงแล้วก็แช่แข็งไว้เลยนะคะ พอจะเอาออกมากินมาปรุงแล้วก็เอามารอหน่องก็เอามาใส่อุณหภูมิห้องแล้วก็รอที่จะปรุงก็คือคือเหมือนเรากินแล้วก็เตรียมคือเตรียมเวลาคือคือไม่ได้เอาออกมาปุ๊บปั๊บแล้วจะแบบหิวกระหายแล้วก็จะกินเลยนะหน่องก็เอาไว้ให้เขาเป็นอุณหภูมิห้องจนเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆเดี๋ยวหน่องจะไปทำเส้นก่อนนะคะเส้นก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็เรามาทดสอบแป้งจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่แป้งข้าวเจ้ากันนะคะรอบที่แล้วหน่องลองแป้งข้าวเจ้าไว้แล้วแต่หน่องไม่ค่อยชอบ texture เท่าไหร่หน่องทำหน่องทำกินไปแล้วสองชามนะคะ <laughs> ก็คือหมดไปแล้วสองชามแล้วก็ เอ่อไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้รอบนี้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสูตรตัวนี้นะคะเพราะว่าแป้งข้าวเจ้ามันก็จะเป็น texture แบบข้นๆนะคะสีทึบๆอีกแบบหนึ่งนะคะหน่องเลยวันนี้ลองแป้งมันสำปะหลังแล้วก็ แป้งมันฮ่องกงเดี๋ยวเราผสมกันอย่างละนิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวหน่องจะลงไว้ในวิดีโอในสัดส่วนที่เราทำนะคะ เดี๋ยวลิงก์นี้จะมีใต้วิดีโอจะมีลิงก์ของหมูกรอบด้วยนะคะ เดี๋ยวไปทำเส้นกันค่ะ เส้นเขาค่อยๆม้วนแล้วนะคะเราจะไม่ใส่ต้มไปแน่นๆนะคะหน่องก็จะต้มแค่หนึ่งชามนะเราก็จะกินแค่พอดีนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะปรุงด้วย น้ำแป้งที่เราใส่ไว้นะคะ เดี๋ยวน้องลงอัตราส่วนไว้ให้นะคะว่าใส่ประมาณไหนต้มแป๊บเดียวเองนะคะต้มเส้นเนี่ยคือว่าง่ายๆว่า เราจะต้องมี น้ำปรุงก๋วยจั๊บไว้รอเครื่องปรุงพร้อมแล้ว <laughs> แล้วเรากินได้สะดวกมากเลยค่ะรวดเร็วมาก เส้นก๋วยจั๊บเริ่มม้วนแล้วนะคะ น้ำแป้งหน่องใส่แค่ประมาณเอ่อ ช้อน หนึ่งช้อนชานะอย่างละหนึ่งช้อนชานะคะเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยใส่เข้าไป อ่า แล้วก็ คนนะคะ คนให้เขาข้นๆให้เขาแบบว่าไม่นิ่งนะไม่ให้แป้งมันกองที่เดียว นะคะ โอเค เริ่มเห็น ความข้นนะคะ ก็หน่องก็เปิดไฟขนาดกลางนะคะ ไม่เยอะมาก ไม่สูงนะ ไม่ ไม่ต้องแรงมาก เห็นไหม เป็นเส้นๆ แล้วก็เป็นก๋วยจั๊บที่เป็นม้วนเป็นหลอดๆแล้วนะคะ อ่า คนไปจนเรารู้ว่าเขามีความหนืดเนี่ยที่แป้ง แป้งเขาจะใส แป้งมันฮ่องกงกับแป้งมันสำปะหลังไทยเขาจะใส ใสกว่าแป้งข้าวเจ้านะคะ คือแป้งข้าวเจ้ามัน มันข้นเกินหน่องทำแล้วหน่องไม่ค่อยชอบ texture นะคะ อ่า นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นก๋วยจั๊บแล้ว โอ้ย ถูกใจมาก เอ่อ ใช้ได้เลยรอบนี้นะคะ นี่ได้แล้ว น้ำเดือดใสนะ น้ำเขาก็จะแบบนี้นะคะ ก็จะหยดช้าๆ โอเค เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำซุปกันนะ ที่เราเอาออกมาจากตู้แช่แข็ง ทีนี้ก็ส่วนของ น้ำ เอ่อ น้ำก๋วยจั๊บเรานะคะ น้ำก๋วยจั๊บเนี่ยเราจะต้มไปในไข่ต้มนะคะ หน่องเพิ่งปอกไข่ต้มนะคะ ก็ใส่ไข่ต้มลงไปเลย เดี๋ยวเราจะไปต้มนะคะ ก็ใช้ไฟไม่แรงมากนะคะ ใช้ไฟ เอ่อ น่าจะเบอร์สี่นะคะ ก็คือต่ำกว่ากลางเล็กน้อย เดี๋ยวน้องจะต้มแบบนี้นะคะ พอน้ำเขาเดือดแล้วเดี๋ยวค่อยเติม เครื่อง ที่เรา เตรียมไว้นะคะ เป็นเครื่องในนะคะ แล้วก็เลือดหมูนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องไปต้มเลย พอไข่เขาได้สีแล้วนะคะ น้องก็จะตักไข่นะคะ ขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะไปผ่า ผ่าซีกนะคะ ไข่ต้ม ได้แค่สีน้ำต้มพะโล้นะคะ น้ำปรุงของเรา แล้วก็ น้องก็จะเพิ่มไฟนะคะ ทีนี้ก็จะระดับกลางละ น้องก็จะเอา เอ่อ เลือดหมูนะคะ ใส่เข้าไป ก็เหมือนเอาไปอุ่นอะนะคะ มันง่ายมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกินประมาณว่าก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะคะ ถ้าเรามีน้ำปรุงไว้แล้วนะ น้ำซุปนะคะ นี่นะคะ หน่องก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ วันนี้หน่องจะทำกิน เอ่อ สองมื้อนะคะ แล้วก็ตัวที่จะใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็คือตับนะคะ ตับเพราะว่าเขา เอ่อ เราต้มแบบ ไม่ได้สุกแข็งเลยนะคะ เหมือนกับกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งที่จะสุกนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีแบบ เลือดเลือดอยู่ อันนี้หน่องก็เอาไปต้มไปอุ่นนะคะ แล้วก็ หนังหมูค่ะ หนังหมูหน่องชอบกินหน่องก็ใส่ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ โดยเฉพาะเอ่อเครื่องในในก๋วยจั๊บนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยมันจะมีเยอะมาก เป็นสิบอย่างเลยนะคะ แต่ที่อเมริกาเราก็หาได้ประมาณนี้ค่ะ สองอย่างสุดท้ายนะ เราจะใส่ตอนท้ายสุดก็คือลิ้นหมูกับกระเพาะนะคะ กระเพาะหมูนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกสักรอบหนึ่งแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟใส่ชามเลยนะคะ พอน้ำเดือดได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่กระเพาะหมูไปเลยค่ะ ลิ้นหมูนะคะ ก็ถือว่าเป็นการอุ่นเขาแต่หน่องจะไม่ใส่นานเพราะว่าอันนี้เขาจะเหนียวนะคะ ก็ได้แล้วค่ะ ก๋วยจั๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะกินแบบน้ำคลุกคลิกนะคะ ไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะคะหมูกรอบหน่องเอาแบบฉ่ำๆนะคะ ก็คือจะกรอบข้างนอกเล็กๆนะคะ แล้วก็ฉ่ำข้างใน อ่ะ ก็พร้อมแล้วนะคะ เราจะได้ก๋วยจั๊บนะคะ สองชุดก็จะเป็นขนาดแบบที่เรากินตามร้านเลยนะคะ หน่องจะชอบ texture ของแป้งตัวนี้นะคะ แป้งมันสำปะหลังกับแป้งมันฮ่องกง ชอบมาก ถ้าเทียบกันแล้วนะ ที่ทำไว้ <laughs> นะ ตอนที่ทำด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ ก็จะอีกแบบหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็จะตักเฉพาะตัวเส้นนะคะ ตัวน้ำแป้งก็เหมือนกับเอาไปช่วยให้เส้นเขาแยกนะคะ ไม่ให้ติดกัน แล้วก็แยกแยกชิ้นกันนะคะ คือเส้นใครเส้นมัน อ่ะ ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ใส่เต้าหู้นะคะ หน่องก็จะกินแค่ เอ่อ สอง สองชิ้นนะคะเลือดหมูค่ะ เครื่องในนะ เครื่องในต่างๆ ความเป็นก๋วยจั๊บเริ่มมาแล้ว อ่ะ ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราเอาออกก่อน ตัวนี้ลืม ลืมเอาออกจากวันก่อนที่ต้มนะคะ ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยนะ นี่ค่ะ ก๋วยจั๊บน้ำคลุกคลิกของเรานะคะ อ่ะ คุณน้องก็ใส่ให้หมดเลย อุ๊ฟ หนังหมู อ่า น้ำนี่สุดยอดนะคะ เพราะว่าน้ำซุปที่หน่องต้มเนี่ย หน่องต้มเครื่องสมุนไพรไปใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในน้ำต้มหมู หมูสามชั้นนะคะ ที่เราต้มหมูกรอบกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใส่สักสองสามชิ้นพอเนาะ ชามนี้ใส่สี่ชิ้นไปเลย นี่ค่ะ เป็นไงคะ บรรยากาศ <laughs> มาเลย เออ แบบว่า อยู่อเมริกาก็มีอาหารไทยกินนะ ถ้ารู้จักทำกินนะคะ ก็เหลือนิดหน่อยเดี๋ยวน้องราดไป ถ้าเพื่อนๆรู้จักที่จะปรุงนะคะ รู้จักที่จะทำนะ ก็ได้กินนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมรับประทานเลยค่ะ